มาทบทวนความหมายของเศษส่วนกันนะคะ หนังสือเรียนหน้า 86 นะคะ มาดูกันเลย ขอขยายหน่อยนะคะ ทบทวนความหมายของเศษส่วนกันนะคะ คุณครูแว่นคนนี้บอกว่าไงคะ แม่แบ่งเงินให้ลูกเศษ1/6ของเงินที่มีอยู่หมายความว่ายังไงคะ เงินของแม่เนี่ยแบ่งเป็น6ส่วนเท่าๆกัน แบ่งให้ลูก1ส่วน แม่จะเหลือเงินอยู่6ลบ1เท่ากับ5ส่วนใช่ไหมคะคำตอบก็คือเศษ5/6ง่ายไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ หรือหนูจะดูในแผนภาพนี้ได้นะคะ เงินที่แม่มีอยู่ทั้งหมดมี6ส่วนใช่ไหมคะ1 2 3 4 5 และ6ส่วน แบ่งเงินให้ลูกไปแล้ว1ส่วนใช่ไหมคะ ก็เอา6ลบ1เหมือนที่โจทย์บอกใช่ไหมคะ6ลบ1เท่ากับ5ส่วน เหลือเงินไว้เท่าไหร่คะ1 2 3 4 5 เหลือเงิน5ส่วนนั่นเองนะคะ จากภาพเนี่ยแม่มีเงินอยู่ เศษ6ส่วน6เศษ6ส่วน6ก็มีเงินอยู่ทั้งหมด6ส่วนใช่ไหมคะ1 2 3 4 5 6แบ่งให้ลูกเศษ1ส่วน6ก็คือแบ่งให้ลูก6ลบ1นั่นเองใช่ไหมคะเนี่ยเศษ1ส่วน6ของเงินที่มีอยู่ แม่จะเหลือเงินก็เอาเศษ6ส่วน6ลบกับเศษ1ส่วน6ก็เท่ากับเศษ5ส่วน6ของเงินที่มีอยู่จบง่ายไหมคะง่ายมากเลยพูดง่ายๆก็คือ6เนี่ยมีอยู่6ส่วนเนี่ยลบไป1ส่วนก็เหลือ5ส่วน ตัวส่วนก็เท่าเดิมตอบ5ส่วน6ง่ายไหมคะ เรามาดูตัวอย่างด้านล่างกันนะคะ ตัวอย่างด้านล่างว่าไงคะเขาบอกว่าไงคะโจทย์บอกว่าหาคำตอบนะคะนะทั้งหมดมีทั้งหมด4ข้อมาดูข้อที่1กันเลยค่ะมาขอขยายหน่อยนะคะ ข้อที่1โจทย์บอกว่ายังไงคะแม่ค้าขายส้มโอได้เศษ2ส่วน3ของที่มีอยู่ แล้วโจทย์ถามว่าส้มโอที่เหลือนี่คิดเป็นเศษส่วนเท่าใดของส้มโอที่มีอยู่เดิม ส้มโอเนี่ยมีอยู่เศษ2ส่วน3ใช่ไหมคะ แม่ค้าเนี่ยขายส้มโอได้เศษ2ส่วน3ส้มโอ เหลือเท่าไหร่ เอาอะไรคะเอา3ลบ2ได้เลยค่ะมีทั้งหมดอยู่3ส่วนขายไปแล้วได้2ส่วนเหลือเท่าไหร่คะ1ส่วนตอบเศษ1ส่วน3ง่ายไหมคะ ก็แม่ค้าขายได้2ส่วนใช่ไหมคะมีทั้งหมด3ส่วนเนี่ยขายไป2ส่วนเนี่ยเขาบอกว่าขาย2ส่วนเท่ากับ1ส่วนนั่นเองใช่ไหมคะตอบเศษ1ส่วน3ค่ะ ข้อ1ตอบเศษ1ส่วน3ของส้มโอที่มีอยู่เดิมนะคะมาดูข้อ2กันนะคะข้อ2บอกว่าไงคะวันแรกพรอ่านหนังสือได้เศษ7ส่วน10ของหนังสือของจำนวนหน้าทั้งหมด และบอกว่าไงอีกคะจำนวนหน้าที่พรยังไม่ได้อ่านคิดเป็นเศษส่วนเท่าใดของจำนวนหน้าทั้งหมด มีหน้าหนังสืออยู่ทั้งหมดกี่หน้าคะ10หน้าอ่านไปแล้ว7หน้าเหลือเท่าไหร่คะ10ลบ7เท่ากับ3นั่นเองนะคะคำตอบก็คือเศษ3ส่วน10ค่ะมีอยู่เศษ10ส่วน10ใช่ไหมคะหนังสือมี10หน้าลบไป7หน้าเพราะอ่านไปแล้ว7หน้า10ลบ7ได้3ตอบเศษ3ส่วน10นั่นเองค่ะ ง่ายไหมคะง่ายมากเลย ตอบเศษ3ส่วน10นะคะ ต่อไปข้อ3นะคะข้อ3บอกว่าไงคะโจทย์บอกว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งได้รับงบประมาณจำนวนหนึ่ง เมื่อใช้ในการจัดโครงการต่างๆแล้วยังเหลืออีกเศษ1ส่วน20ของงบประมาณที่ได้รับ โรงเรียนแห่งนี้ใช้งบประมาณไปแล้วคิดเป็นเศษส่วนเท่าใดของงบประมาณที่ได้รับ มีทั้งหมดเท่าไหร่คะงบประมาณมีทั้งหมด20ใช่ไหมคะใช้ไปแล้ว1ส่วนเหลือเท่าไหร่คะ19ส่วนนั่นเองค่ะ20ส่วน20ใช่ไหมคะ20เต็ม20ใช้ไปแค่ส่วนเดียวเองก็เท่ากับเศษ1ส่วน20เอา20ลบกับ1ได้19ส่วน20นั่นเองตอบ19ส่วน20เหลือ19ส่วน20นั่นเองค่ะ คำตอบก็คือเศษ19ส่วน20ของงบประมาณที่ได้รับนั่นเองนะคะไม่ยากเลยนะคะอ่านโจทย์ดีๆนะคะเวลาโจทย์ให้ตีความหมายยังไงนะคะต่อไปข้อ4ค่ะ ข้อ4โจทย์บอกว่าไงคะนักเรียนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่คิดเป็นเศษ3ส่วน8ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด นักเรียนที่ฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่คิดเป็นเศษส่วนเท่าใดของจำนวนนักเรียนทั้งหมด นักเรียนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเศษ3ส่วน8ใช่ไหมคะ จำนวนของนักเรียนทั้งหมดมีเท่าไหร่คะเศษ8ส่วน8ลบกับเศษ3ส่วน8เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ เท่าไหร่3แล้วนับไป4 5 6 7 8เหลือ5นั่นเองค่ะตอบเศษ5ส่วน8นั่นเองค่ะตอบเศษ5ส่วน8ของนักเรียนทั้งหมดของจำนวนนักเรียนทั้งหมดนั่นเองนะคะเอามาลบนะคะ ดูดีๆนะคะตัวส่วนเนี่ยจะบอกว่าจำนวนทั้งหมดเนี่ยมีเท่าไหร่นะคะจำนวนนี้นะ